กระบอกเล็กก็มีตัวแล้วนะครับ หนึ่งตัว เป็นกระบอกลั่นลูกเล็กนะครับ โอ้มีนะครับผม นี่นะครับ ตรงตัว นี่นะครับผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโลเจน้ำเกลือจะตำเลยเด็ดเดียวนะครับผม สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับวันนี้ผมจะมาดูกระบอกลั่นดักปลาไหลกันแล้วนะครับผม นี่นะครับ วันนี้เป็นไม้ในป่าพรุลานะครับ มาดูกระบอกเล็กกันนะครับผม กระบอกเล็กก็มีตัวแล้วนะครับ หนึ่งตัว กระบอกเล็กก็มีตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันโตนะครับ มาดูกระบอกนี้กันโตนะครับ มีตัวนะครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เรือวิ่งนะครับก็เลยไม่ได้ยินเสียง ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวกระบอกนี้ มาดูกระบอกนี้กันบ้างนะครับผม มีตัวนะครับ แต่ว่าดังเปลกๆ นี่นะครับ โอ้เป็นนะครับผม ใจเดียวกันหมดนะวันนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ใด เดี๋ยวไปดูกันโตนะครับผม ไม่มีตัวนะครับผมกระบอกนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม มาดูกระบอกนี้นะครับผมกระบอกลั่นเอียงนะครับ มีรุ่นนะครับกระบอกนี้ เป็นกระบอกลั่นลูกเล็กนะครับ โอ้มีนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม โกงไม่ก่อยโฟกัสนะครับผมอัปเดตไม่รู้เป็นเหมือนกันเม็ดตุกุลไหมนะครับผม ผมเห็นไล่กุลก็เหมือนกันนะครับกงผมเดี๋ยวไปดูกันโตนะครับ กระบอกลั่นกระบอกนี้ก็เอียงอยู่ลาวนะครับผม รูปเป็นโปรเลยนะครับ โอ้มีนะครับ น่าจะปลาเลยเก้านะครับผม แต่ไม่รู้ตายแล้วนะครับ นี่นะครับผม ตายแล้วนะครับ ตีกระบอกลั่นเอียงน่าจะเป็นปลาเลยบิดตัวนะครับแล้วก็กดตัวกลับอ้วนในกระบอก ก็เลยตายนะครับผม มาดูกระบอกนี้กันต่อนะครับ ไม่มีตัวนะครับกระบอกนี้ มาดูกระบอกนี้กันนะครับผม มีปลาไหลนอนอยู่นะครับ นอนอยู่แต่ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะครับผม <laughs> ตัวจะได้นะครับ นี่นะครับผม ตัวเหลืองๆเลย ไม่กลัวจู่ตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันโตนะครับผม มาดูกระบอกนี้กันโตนะครับผม ผมจะซุ่มใต้นะครับผมจะไม่ใต้ตุกกระบอกเพราะว่ากระบอกลั่นเยอะนะครับผม ผมเอามาดักไว้100กระบอกนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับผม หัวไล่นะครับเต็มกระบอกเลย ได้เยอะแล้วหนึ่งตัวนะครับ หัวลายปลาไหลหัวลายนะครับผม นี่เลยนะครับ เต็มกระบอกเลย สุดยอดมากครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม มาดูกระบอกนี่กันต่อนะครับผม ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ไม่มีนะครับผมกระบอกนี้ไม่มีตัว มาดูกระบอกนี้กันนะครับผม มีนะครับเร็วเรื่องอยู่ มีนะครับผม ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ มาดูกระบอกนี้กันนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เลยนี่นอนไล่อยู่นะครับผม นี่นะครับ ได้อ้วไล่ได้ตัวใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม กระสอบนี่ก็ได้เกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ เกือบ20ลูกเลยผมดูมาก็เลยไม่ได้ท้ายนะครับผมปล่อยไม่ได้เลยนะครับ เกือบ20กระบอกเลยได้หนึ่งตัวนะครับผมแต่ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยว ไปดูปลาเลยกันที่บ้านนะครับผม ยังไม่กี่ลูกเลย นี่นะครับสภาพไม้ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้นะครับไม้นี่ตีช่วยมากๆเลยแต่ไม่ค่อยได้เดี๋ยวไปตีปลาเลยกันที่บ้านนะครับว่าลอยกระบอกจะได้ปลาเลยกี่กิโลนะครับผม38บวกตัว38กระบอก ก็มาตีปลาเลยกันนะครับผม ได้ปลาเลยอยู่38กระบอกนะครับ จุ่มกระบอกลั่น100กระบอก
ตัวเดียว เหลืออะไรเรียด
เตากันเม็ดเลย
ลั่นมาได้เมื่อ
ลั่นนี่
ไม่
<laughs> จิบตัวลูกนะ
ไม่ได้ที่ ว่าตัวลูกก็ไม่ได้ มันไปป่าว่านเลย ตัวกาตัวได้เลยลูก
ตาวกันหมดเลยเหมือนโครกเดียวเลย
พี่น้อง
ไม่สวยเต่าเลย
เติบขึ้น ตายไหม โอ้ยังเป็น
ไหลหยุดนู่ ไหลหยุดนู่
กระบอกนี่ไม่รู้กี่ตัว
ได้มั้ง
ตัวเดียวตัวย่อย ทำจัง
ลงด้วยความเร็วแรง
ตาย
นั่นแหละ
ตายตัวนี้
แต่ก้องนะ
ตัวนี้ไม่รู้ไล่ตัวหรือ
มันสัตว์ลาดุ สัตว์ลาดุ
ตัวเดียว
ไอ้รอบเมงราบเอาเมงเนี้ยง
ตรงตัว
ตัวน้อยยัง
ตายไหม นี่กระบอกเหล็กเลย กี่ตัวไม่รู้ ตัวเดียว มีเลยมีเลย จ้องตัว นี่ตัวได้ตัวแต่ตะวันมดด้วยจัง ตาย ตายตัวใหญ่ลาว จ้องตัวเลย
แรงได้
เมื่อกับตายลาวตัวนี้ ตายไหม ผมไม่ตาย
ลงดูเจ๊
จ้องตัวนี้ไหมไง บวกนี่ตัวใหญ่ เรื่องจอยเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้ โอ้ต้องตัวนึกว่าโอ้ตามตัว นึกว่าตัวใหญ่ตามตัวบวกนี้
ตัวทำตัว
บวกตุ๊ดตาย ตุ๊ดตายกับตัวใหญ่ ใหญ่ตัวนี้กัน
ไร
ตัวใหญ่ๆต้องตามตัว
ตัวกลาวเรียบ
ตัวก่อน นี่นะครับผมปลาไหลที่ได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะจังให้ดูนะครับผมว่าน้ำหนักจะได้กี่กิโลนะครับ ประมาณ6-7 โลได้ผมว่า เกินตาจังนะครับผม7 โลว่าเร็วนะครับ ยังไม่ได้นะครับอย่างนี้ <laughs> สรุปจังไม่ได้นะครับเกิน7 กิโลจังนี่เป็นจัง7 กิโลนะครับแต่ว่าเกินไป เดี๋ยวไปใกล้ผมจะบอกน้ำหนักให้ดูนะครับว่าได้กี่กิโล แต่ว่าปลาเลยตายนะครับต้องตัว ตรงตัวก็ได้เกือบ7 ขีดนะครับผม ตรงตัวเกือบ7 ขีดนะครับเดี๋ยวจะบวกไอ้นี่ไปกันนะครับผมเลยตาย
หลังจากที่ผมไปขายปลาไหลมาแล้วนะครับปลาไหลเป็นก็ได้7 กิโลครึ่งนะครับผมแล้วก็ปลาไหลตายได้6 ขีดนะครับก็รวมกันแล้วเป็น8 กิโลกับ1 ขีดนะครับผมส่วนปลาไหลตายผมจะไม่ขายนะครับผมจะเอาไว้กินเองนะครับผม
เสร็จแล้วก็ล้างนะครับ ปลาไหล ที่ว่าตายนะครับผมเอามาตำ เด็ดเดียวนะครับ นี่เลยนะครับผมจะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะครับผม เป็นชิ้นขนาดโตดเบ็ดพอดีเลย ทำแบบนี้นะครับ ตำปลาไหลเด็ดเดียวนะครับผม นี่นะครับผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโลเจน้ำเกลือจะตำเลยเด็ดเดียวนะครับผม ไว้โตดกินกับเข่งนะครับ เดี๋ยวจะเจน้ำเกลือนะครับแต่ว่าใส่เกลือจะเข้มนะครับผมก็เลยเจเป็นน้ำเกลือนะครับผม ก็ใส่เกลือประมาณครึ่งตุ้งนะครับผมเกลือนี่ไม่ค่อยเข้มเท่าไรนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ตีให้เกลือละลายนะครับ ผมไม่ต้องมากนะครับผม แค่นี้ก็น่าจะได้ ตีให้เกลือละลายให้เม็ดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปนะครับผม ใส่แบบก้มนะครับ เกลือยังละลายไม่ค่อยดีทีนะครับผม ใส่ก้มลงไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับจะอยู่ประมาณนี้เลย น้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับจะไม่เข้ม ก็จุ่มปลาเลยเล็กน้อยหรือว่าปลาก็ได้นะครับชุดนี้ไว้เจปลา ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโลตักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปตากนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมปลาเลยเด็ดเดียวโตด ผมจิ้มดูแล้วนะครับก็ร้อยพอดีเลยนะครับผมเค็มไม่มากนะครับพอดีเลยความเค็ม โอ้กินกับแกงกะทินะครับหรือว่าแกงอะไรก็ได้นะครับกินเกลมแกงร้อยมากๆเลยนะครับผม คุณไม่มีฟันก็กินได้นะครับเพราะว่าไม่แข็งนะครับผม กรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูบ้านๆแบบง่ายๆนะครับผมปลาไหลห้าเองนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ